สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิซ่องครูแอลจะมาบอกเทคนิคการดูแลสุขภาพนะคะ นี่เลยนะคะ แม่มดคอฟฟี่วันละ2ซองก่อนอาหารมื้อเช้านะคะ จะทำให้ทุกคนนะคะได้รับสารอาหารนะคะ เติมเต็ม 22 ชนิดอยู่ในกาแฟแก้วนี้เลยค่ะนะคะวิซ่องครูแอลเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องระบบฮอร์โมนภายในร่างกายนะคะ เป็นคนที่นะคะมีปัญหาสิวนะคะ หน้าหมองคล้ำแล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกติ เวลาที่มีประจำเดือนมานะคะ จะปวดท้องมากและมีอาการสะสมแบบนี้เป็นระยะเวลานะคะ 5 ปี 10 ปี จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ตรวจพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกนะคะ ในมดลูกและนะคะหมอไม่อนุญาตให้ผ่าตัดนะคะ และก็แนะนำให้ฉีดฮอร์โมนนะคะ และนะคะผลของการฉีดฮอร์โมนทำให้เกิดสิวขึ้นหนักกว่าเดิมนะคะ หน้าหมองคล้ำมากกว่าเดิม แล้วก็สุขภาพไม่ดีขึ้นเลยค่ะ และวันนี้ค่ะ ได้กินกาแฟแม่มดนะคะ เป็นระยะเวลา 2 ปีเต็มนะคะ ผลลัพธ์นะคะของการดูแลสุขภาพด้วยแม่มดคอฟฟี่วันละ2ซองตอนเช้านะคะทำให้วิซัมครูแอลนะคะ มีสุขภาพดีขึ้น ระบบฮอร์โมนเป็นปกตินะคะ มดลูกนะคะ จากการตรวจนะคะ หลังจากที่กินแม่มดคอฟฟี่ไป 6 เดือน เนื้องอกฝ่อออกไปเลยค่ะนะคะ แล้วก็ประจำเดือนตอนนี้มาปกติเลือดนะคะ ไหลเวียนดีมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะทำให้หน้าของวิซัมครูแอลสวยขึ้นใสขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการปวดท้องประจำเดือนเลยค่ะ ตั้งแต่ที่มีแม่มดคอฟฟี่นะคะ ดูแลสุขภาพของวิซัมครูแอลทุกวันค่ะ แนะนำเลยค่ะสาวๆทุกคนต้องมีติดบ้านและต้องดื่มทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณในระยะยาวค่ะ